สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้พามาวัดสว่างอารมณ์ค่ะพี่น้อง มาส่องอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วลายอีก เทื่อหนึ่งเนาะค่ะ อ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วลายงวดประจำวันที่ 17 เดือน 1 ปี 64 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เที่ยวนี้บ่เว้าผิดค่ะปี 64 นะคะงวดแรกของปี 64 เนาะจ้ะ ขอพรขอโชคขอลาภตาทองงิ้วลายขอพรพระเงินพระทอง แห่งวัดสว่างอารมณ์ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เอาอ่างน้ำมนต์มาฝาก ไปวัดกะบ่ได้เอาบรรยากาศมาฝากเนาะค่ะฝากไปฝากมาคือกะย้าน โควิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็เลย ถ่ายเอาแต่อ่างน้ำมนต์มาแล้วก็เอามาให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เลขที่เห็นในอ่างนั่นก็ ข้างบนนั่นก็สิเป็น109หรือ43แล้วแต่พี่น้องสิมองเห็นค่ะพี่น้องค่ะ ตาข่อยมองเห็นแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็น3113ก็ได้0770ก็ได้0110ก็ได้ มีหลายแบบหลายอย่างค่ะพี่น้องค่ะ เอาถ่ายไม่เบิ่งหลายมุมมุมนี้ก็เป็น ข้างล่างนี่เป็น43 207เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่พี่น้องสิ เห็นเป็นตัวเลขใดค่ะพี่น้องค่ะ มุมนี้สิเห็นชัดแน่เนาะพี่น้องเนาะ856 74แต่ละคนแต่ละ มุมแต่ละมือกะ เบิ่งบ่คือกันค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าไอ้ภาพนี้เพื่อนส่งมาให้ค่ะพี่น้อง ไปกันคนละมือ น้ำตาเทียนเพิ่นก็สิลอยไป อยู่คนละแบบคนละหม่องเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งตัวนี้ผัดเป็น47 709 43 37 31เอาไว้พิจารณาเบิ่งกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อเปรียบเทียบกันไป เบิ่งตัวเลขแล้วชมตัวเลขแล้วก็คือเก่าค่ะขอความเมตตากรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ช่องยายวันพาส่องเลขนำแน่ค่ะพี่น้องค่ะ คาถาทำให้ถูกหวยค่ะพี่น้อง ท่องไว้ อุเยอะเยอุอากะสะอุเยอะเยอุกากะสะ อุเยอะเยอุกาอุอากะสะ โชคดีถูกหวยตลอดปี64นะพี่น้องเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ